สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำไส้เบอร์เกอร์หมูนะคะ อัตราส่วนของวัตถุดิบแต่ละอย่างว่าใช้อะไรเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเนาะ รอบนี้เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำแค่ส่วนของไส้เบอร์เกอร์หมูเท่านั้นนะคะ เมย์ไม่ได้มาพาเพื่อนๆทำส่วนของขนมปัง ในส่วนของขนมปังนั้นเมย์ซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะ ที่แมคโครก็มีนะแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้จะพาทำแค่ส่วนของไส้นะ แต่ว่าเมย์ใช้เป็นหมูสับนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานหมูสามารถเปลี่ยนจากหมูสับเป็น กุ้งสับหรือไก่สับหรือเป็นเนื้อวัวก็ได้นะคะ เอาเป็นเนื้อสัตว์ตามชอบเลยนะคะ อัตราส่วนก็ดูที่คำบรรยายใต้คลิปเลยเนาะ เป็นแบบ ทำง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะ
นี่ก็เข้ากันได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใช้มือขยำนะ หอมใหญ่ กระเทียมหั่นเป็นละเอียดละเอียดเล็กๆนะ แต่ว่าอันนี้มี ทุนแรง เมย์จะเอาใส่เครื่อง บด ก็อันนี้มันจะเยอะหน่อยเมย์ก็จะใส่เครื่องบดประมาณสักสองแบ่งใส่สัก 2-3 รอบนะ ประมาณนี้ เราบดทุกอย่าง เมื่อเราบดทุกอย่างรวมกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เมย์ก็จะเอามาชั่งน้ำหนักนะคะ แบ่งให้ได้ สูตรเนี่ยจะได้ 5 ก้อนนะ ตกประมาณก้อนละ 70 กรัมโดยประมาณนะคะ อันดับแรกเมย์ก็จะชั่งน้ำหนักก่อน
เป็นก้อนๆไว้แล้วเนี่ยเราก็จะนำมาปั้นนะคะ ให้เขาเป็นกลมๆนะคะ เมย์ลองด้วยแผ่นพลาสติกก็เป็นถุงแกงอะถุงใส่แกงธรรมดานี่แหละนะ เพื่อที่จะได้ห่อเขาเป็น ชิ้นๆแยกกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์จะเอาไปใส่ช่องฟรีซคือสมมุติว่าถ้าหากว่า ไม่รองด้วยแผ่นพลาสติกอะเวลาที่เราเอาออกมาใช้งานอะมันจะติดกันเป็นเนื้อเป็นแบบเนื้อมันจะติดกันแล้วมันจะดึงออกจากกันยากนะ ถ้าเราใส่ถุงพลาสติกไอห่อพลาสติกแบบ คั่นๆไว้ระหว่างแผ่นอะมันจะเอาออกมาง่ายกว่าว่างั้นเถอะนี่ก็เลยเอาพลาสติกรองระหว่างก้อนไว้นะคะ เพื่อที่จะเวลาใช้งานจะได้แบบ หยิบออกมาใช้ง่ายว่างั้นเถอะนะ หากล่องใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนวันที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ
โอเค เมย์ก็จะใส่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ อันนี้เมย์ทำตอนกลางคืน ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ ขายพรุ่งนี้ นะ ขายพรุ่งนี้ตอนเย็น นะ ตลาดนัดตอนเย็น เมย์ก็ทำเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้เย็นตอนบ่ายก็เอาไปทอด นะ ขยับหน่อย นี่นะ ตอนบ่ายพรุ่งนี้ก็เอาไปทอด แล้วก็ขายได้นะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เขียนวันที่ไว้แล้ว สมมติถ้าทำรอบใหม่ก็จะได้ดูวันที่แล้วก็ ใช้ตามวันว่าอันไหนมาก่อนถ้าใช้ก่อนอะไรอย่างนี้นะ เมย์จะไม่ทำของตุนเยอะ เมย์จะขอทยอยทำ นะคะ ช่วงนี้โควิดไม่กล้าทำอะไรเยอะมากนะคะ เท่านี้ก็ ล้นหลาม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทอดให้ดูนะคะ
โอเคนะคะตอนเนี้ยเราจะทอดกันแล้วนะคะ เมย์ก็จะใช้เนยสดนะคะ ทาให้ทั่วกระทะค่ะ ให้เป็นน้ำมันเนย สมมติว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเนยสด ก็ใช้เป็นน้ำมันก็ได้ แต่ว่าน้ำมันมันจะไม่ค่อยหอมเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราใช้เนยสดมันก็จะได้ความหอมของเนยสดนะคะ จะช่วยให้เบอร์เกอร์ของเรามีความ หอมน่าทานมากขึ้นนะคะ ก็เมย์ก็จะ กิวเจ้าขนมปังกับ กระทะนิดนึงนะคะ แล้วก็ทอด ตัวของเบอร์เกอร์ ตัวไส้เบอร์เกอร์ไปด้วยนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ คือตอนจะทอดเนี่ยหมายความว่าหมูของเราจะต้อง คลายแข็งคลายเย็นแล้วนะ คือสมมติว่าเราสมมติเราวางแผนว่าจะทอดเที่ยงสมมติเราจะทอดเที่ยง เราก็อาจจะเอาออกมาจากช่องฟิตเอามาวางไว้ที่อุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยประมาณนั้นชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนให้หมูมันคลายแข็งให้หมูมันคลายความเย็นได้แบบจากแข็งๆให้กลายเป็นแบบ หมูนิ่มๆก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาทอด สมมุติถ้าเราเอาออกมาจากช่องฟิตแล้วเรานำมาทอดเลยเนี่ยนะ ปัญหาคือ ไส้ด้านในอาจจะไม่สุกได้นะคะ มันอาจจะแบบว่าเอ้ยข้างนอกแบบ อาจจะสุกแหละ แต่ว่าข้างในมันอาจจะไม่สุกถึงข้างในนะคะ เพราะว่ามันยังแบบเหมือนมันยังแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสมมติถ้าเรารู้ตัวว่าเราวางแผนว่าเราจะทอดตอนนี้นะ เราก็เอาออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิปกติก่อน แล้วเราถึงให้เขาแบบคลายความแข็งก่อน แล้วเราถึงค่อยนำมาทอดนะคะ ก็ประมาณนี้ สมมติว่าเพื่อนๆจะทำกี่ชิ้นก็นับชิ้นนับชิ้นออกมา ส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องเอาออกมาก็คือเหมือนกับเราก็ใส่ช่องฟิตเอาไว้เหมือนเดิม สมมติเราจะทอด5ชิ้น เราก็เอาหมูออกมาแค่5ชิ้น ทอด2ชิ้น สมมติจะกินคนเดียวทอดชิ้นเดียวก็เอาหมูออกมาแค่ชิ้นเดียวอะไรเงี้ยค่ะ คือทอดตามจำนวนชิ้นที่เราคิดจะทำนะ ส่วนที่เหลือก็ให้มันอยู่ในช่องฟิตไปอย่างนั้นนะคะ จะได้ไม่เสีย เพราะว่าสมมติว่า ถ้าเราเอาออกมาทั้งหมดเลยเอาออกมาละลายหมดแล้วเราก็เอาไปแช่ใหม่ละลายหมดแช่ใหม่อย่างเงี้ยมันจะเสียเร็วนะคะเพราะฉะนั้นให้เราแบบกะว่าเราจะทอดกี่ชิ้นเราก็นำออกมาละลายน้ำแข็งแค่ชิ้นที่เราจะใช้นะคะ ส่วนที่เรายังไม่ได้ใช้งานเนี่ยเขาอยู่ในช่องฟิตนะอุณหภูมิเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาก็จะสามารถเก็บไว้ได้นาน นะจ๊ะแต่ถ้าหากว่าเอาออกมาละลายทั้งหมด แล้วเราทอดชิ้นเดียวแล้วเราเหลืออยู่ในนั้นอีก4ชิ้นแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นใหม่เอาออกมาใหม่ใส่ตู้เย็นแบบนี้มันจะเสียง่ายได้นะคะโอเคก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะไปลองทำกันดูนะ